ไม่มั่นใจว่าผมกำลังคิดผิดอยู่หรือเปล่าที่ผมใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาลงกับเกมนี้ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะคิดถูกอยู่บางทีเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่เซิร์ฟไทยแล้วเนาะซึ่งตอนนี้ก็ครบรอบ สิบเอ็ด ปีแล้วหลังจากที่ Xshot ได้ถือกำเนิดขึ้นมา เออ กูเริ่มไม่มั่นใจว่ะ คือ สิบเอ็ด ปีเนี่ยคือผมเนี่ยเล่นเกมนี้ตอนช่วง สองพันเก้า Xshot เซิร์ฟไทยเข้าประมาณช่วงกรกฎาคมสิงหาปี สองพันเก้า ช่างหัวมาแล้วกันเนาะ ต่อไปผมจะเปิดวิดีโออันนึงให้ดู ถ้าคุณจำวิดีโอนี้ได้ แสดงว่าคุณหมดวัยเด็กไปเรียบร้อยแล้ว
พอจะมีห้าร้อยบาทบ้างไหม
ในช่วงประมาณ สี่ห้า วันก่อน เป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนซัมเมอร์ที่มหาวิทยาลัยนะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะเอามาอ้างทำวิดีโอนี้หรอกความจริงอะ เอาง่ายๆเลยแล้วกันเนาะ กูอยากทำวิดีโอ ยินดีต้อนรับสู่เกม Xshot เกมที่มัมมี่ต้องไล่คน แต่กลับโดนคนไล่แทน <laughs> สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะในไทย แต่มันดันไปเกิดอยู่ในเซิร์ฟจีนด้วยเช่นกันนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะในช่วง สองสาม วันเนี่ยคือผมเนี่ยได้ล็อกอินต่อเนื่องในเกม Xshot จีนเนี่ยจนได้ของถาวรมาถึง สาม ชิ้นแล้ว สาม ชิ้นที่ว่านี่คือได้ฟรีนะฮะไม่ได้ไปซื้ออะไรมาปืนแรกที่ผมได้นะฮะก็คือ เอช เค สีแดงซึ่งผมตั้งชื่อเล่นให้มันว่า เอช เค ลวงโลก แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเหรอ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าจีนมีระบบการแจกของในช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเริ่มแจกในประมาณช่วง ห้าโมงจนไปถึง สองทุ่ม โดยการรับของที่ว่านี่จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือการออนไลน์ทิ้งไว้ สามสิบ นาที พอครบ สามสิบ นาทีไอเทมที่อยู่ในกองนั้นเนี่ยจะไปอยู่ในเมลเราทันที กับอันที่สองก็คือเราจะต้องกดรับของขวัญด้วยตัวเอง ซึ่งถ้าคุณไม่กดภายในเวลาที่กำหนดนี่ คุณก็จะไม่ได้ไอเทมฟรีที่เขาแจกภายในวันนั้น นี่นี่ดูดู เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า วัน มึงไม่ให้ปืนถาวรกูไปเลยล่ะ สุดท้ายมันก็คือปืนถาวรนั่นแหละครับแต่ไอ้ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ระบบกดรับของเนี่ยมันแสดงเป็นคำว่าถาวรในจีนไม่ได้มันก็เลยเป็นตัวเลข เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แทนนั่นเองจึงเป็นที่มาของ เอช เค ลวงโลกกระบอกนี้ มึงเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างที่สองก็คือปืน Desert Eagle คู่ซึ่ง pattern ที่ผมจำได้นี่มันเป็น pattern ของ Doomsday ส่วนโหมด Doomsday ที่ว่านี่หมายถึง Doomsday เวอร์ชันแรกไม่ใช่ Doomsday เวอร์ชันปัจจุบันเอาจริงๆนะว่าแม่งมัน downgrade แบบเยอะมากเลยมันจนแบบมันไม่น่าเล่นอะ <laughs> แต่ถ้าใครคิดว่าสนุกก็เล่นไปเหอะนะฮะ
บอม
เอ็ดโด ยุมโหย
ส่วนชิ้นที่สามที่แจกนะฮะเป็นไอเทมปีก ซึ่งผมรู้รายละเอียดเพียงแค่ว่ามันเพิ่มความเร็วบวกสอง แล้วก็ตกจากที่สูงไม่เจ็บด้วย แต่บังเอิญว่าผมรับของรางวัลจากการออนไลน์ ซึ่งผมได้รับปีกอันนึงที่มีค่า stat มากกว่าปีกถาวรที่ได้มา ส่วนของถาวรที่คุณเห็นปะไปในบางชิ้นนะฮะ สามารถหาซื้อได้ในไอเทม mall ปกติทั่วไปในราคา หนึ่งหมื่น เอส พี เท่านั้น แต่บางไอเทมจะถูกขายอยู่ในแพ็คราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น เอส พี เช่นกันนะฮะ ผมต้องขอสารภาพจริงๆว่าผมเนี่ยแอบเติมเกม Xshot จีนไปทั้งหมด ห้าสิบ หยวน ตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณที่ สองร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อยหกสิบ กว่าๆ แต่บังเอิญว่าผมก็ อดทนไม่ไหวจริงๆกับ ห้าสิบ หยวนนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตผมแล้ว อาวุธที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะฮะ ก็คือดาบถาวรที่ผมมีอยู่ในคลังในตอนนี้ ซึ่งคุณภาพของมันนะฮะ มันไม่เหมือนกับมีดเนปาลคู่ที่มีลายสีฟ้าแล้วก็ด้ามสีชมพูที่ขายอยู่ในไอเทมมอลนะ ดาบนี้นะฮะก็จะมีวิธีการฟันอยู่ทั้งหมดสองแบบ ถ้าเราคลิกซ้ายนะฮะก็จะเป็นการฟันต่อเนื่องสองที และถ้าเรากดคลิกขวานะฮะ เราสามารถกดค้างเพื่อที่จะชาร์จพลังจากดาบได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ มันไม่ได้ปล่อยพลังอะไรออกมาหรอกนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมติถ้าเราคลิกขวาไว้เนี่ยจะฟันศัตรูแบบปิวไปเลย ไอ้คลิกขวาค้างแล้วชาร์จพลัง ยิงใส่ศัตรู เอ่อ อืม ทำไงได้ล่ะ ผมไม่เคยลง สิบสอง อารามนี่ ทั้งชีวิตนี่ยังไม่เคยลง สิบสอง อารามสักครั้งเลยนะ ถ้าจะไม่รู้ชื่ออาวุธนั้นก็ไม่แปลกหรอก ไอ้พวกไอเทมจีนที่เป็นแบบไอเทมเพิ่มเลือดพวกนี้นะฮะ ส่วนใหญ่นี่จะไม่ค่อยเอามาแจกหรือว่าเอามาปล่อยขายสักเท่าไหร่ ทำให้คนส่วนใหญ่นะฮะมีเลือดเต็มอยู่เพียงแค่ร้อยเดียวเท่านั้น บางทีอาจจะฟันไม่ตายเพราะว่ามีเกราะช่วยนะฮะ แต่อาวุธส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี่คลิกขวาทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะ แต่ปัญหานี่มันไม่ใช่เรื่องของเลือด แต่มันเป็นปัญหาของปิงแทน ในเซิร์ฟไทยนะฮะปัญหาที่เราจะเจอกันนี่ก็คือพวกที่แบบใส่เลือดแบบเยอะเกินใส่เกราะเยอะเกินพวกนี้ มันห้ามกันได้อยู่นะเว้ย แต่สำหรับจีนแล้วเนี่ย มันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเน็ตล้วนๆ มันจะไม่มีการออกมาตั้งชื่อห้องไว้ว่า ห้ามคนปิงน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าห้อง ไม่มี สิ่งที่คุณต้องทำในนั้นก็คือการที่คุณจะต้องคุ้นเคยชินกับปิงของจีน ไม่ใช่ตั้งกฎ ขอผมอธิบายเรื่องเกี่ยวกับของปิงก่อนนะฮะ สมมติว่าผมกำหนดลูกศรเอาไว้อยู่สองอัน ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน โดยไอ้ลูกศรสีฟ้านะฮะ ผมจะแทนให้เป็นแอนิเมชันตอนที่เราฟัน ส่วนอันที่สองก็คือลูกศรสีแดง ซึ่งแทนเป็นรอยฟันที่จะเกิดขึ้นจริง ซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนะฮะ ไอ้ลูกศรสองหัวนี้นะฮะ มันจะไปพร้อมกัน เพราะว่าเราเล่นเกมในเซิร์ฟของประเทศของเราเอง ไม่ได้ไปเล่นของต่างประเทศ ซึ่งค่า ping นะฮะ ก็จะคิดตามระยะทาง ยิ่งเราอยู่ไกลนะฮะ เราก็จะมี ping เยอะมาก แต่ถ้าเราอยู่ใกล้เนี่ย ping ก็จะน้อยกว่า สำหรับจีนนะฮะ ลูกศรสีฟ้าหรือว่าแอนิเมชันของเราเนี่ยมันจะนำหน้าไปก่อนลูกศรสีแดงทำให้เวลาเราฟันไปหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยเราจะต้องรอเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วิแล้วรอยฟันก็จะเกิดขึ้นมันเหมือนกับการคำนวณแบบระยะทางเวลาอะไรสักอย่างแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาแบบถึงขั้นฟิสิกส์หรอกสิ่งที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้านะฮะคือปัจจุบันแต่ว่าการกระทำในเกมเนี่ยมันจะไปเกิดขึ้นในอนาคตแทนมันไม่ใช่ประมาณแบบว่าเราฟันไปแล้วแบบมันต้องโดนทันทีเลยสิไม่ใช่นะฮะเพราะว่าที่นี่จีนเราอยู่ไกลกว่าเขานะฮะปิงก็เลยเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมติว่าถ้ากูจะฟันดาบหรือว่ายิงปืนเนี่ยกูจะต้องเว้นระยะไว้สักหน่อยให้ศัตรูเดินเข้ามาถึงในรอยฟันพอดี คล้ายๆกับการใช้สัญชาตญาณอะไรบางอย่างดังนั้น
ดวงตาอาจหลอกเราได้ อย่าเชื่อมัน
Shut the fuck up, you cunt! Shut it!
ถ้าจะเล่นกากขนาดนี้มึงปิดช่องไปเลยน่าจะดีกว่า และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะมีวิดีโอต่อมาเรื่อยๆแหละทำไมน่ะเหรอ ผมมีไฟล์วิดีโอดองไว้อยู่ประมาณสักยี่สิบไฟล์ได้ตอนนี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำอีกตอนไหนแล้วก่อนจะไปนะฮะผมขอฝากทุกคนที่บางคนที่ยังเล่น Xshot ไทยอยู่ถ้าโปรโมชั่นมีดนี้เข้าแล้วไม่ใช่มีดถาวร ผมขอให้ทุกคนไปประท้วง จี เอ็ม แม่งเลย